ทำไมเขาถึงทำให้มันอร่อยได้จนถึงปัจจุบันนี้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง หกสิบ กว่าปีนะครับ อร่อยมาก สุดยอด มันคือรสชาติที่อธิบายไม่ได้ด้วยเปรี้ยวเค็มหวาน เพราะว่ามันคือรสชาติอูมามิ เชฟน่านรีวิวเทปนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมารู้จักร้านอยู่มานานถึง หกสิบ ปีนะครับ หลายคนอาจรู้จักเป็นอย่างดีแล้วนะฮะ นั่นก็คือร้านวัฒนาพานิชนั่นเองนะครับ เด่นที่เนื้อตุ๋นแพะตุ๋นนะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากดูละดูให้จบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักว่าทำไมร้านนี้ถึงอยู่มาได้นานถึง หกสิบ ปี มีสาขาเดียวเท่านั้นเด่นในเรื่องน้ำซุป เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะน้ำซุปเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยว่าอะไรเป็นเคล็ดลับทำให้ความอร่อยเขาอยู่นานถึงขนาดนี้นะครับไป นี่เลยนะฮะ บอกทุกคนเลยว่าหม้อนี้แหละคือตำนานความอร่อย หกสิบ ปีนะครับ เป็นสิ่งที่บอกทุกคนว่าต่อให้ผมทำอาหารเก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่สามารถทำน้ำซุปได้อร่อยเหมือนหม้อนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาไขความลับกันว่าทำไมมันถึงอร่อย และทำไมต้องดันด้นมากินทำไมไม่ทำกินเองนะนะครับ โอ้โห ดู ร้านวัฒนาพานิชเนี่ยบอกทุกคนอย่างนี้ว่าการันตีคุณภาพด้วยป้ายรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ ได้มิชลินไกด์แม่ช้อยนางรำเชลชวนชิมสารพัดโอ้โหจานดาราก็มีนะฮะที่เราพามาที่นี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่เชื่อว่าทุกคนรู้ว่ามันอร่อยอยู่แล้วนะแต่อยากจะมาบอกว่าทำไมเขาถึงทำให้มันอร่อยได้จนถึงปัจจุบันนี้ที่เราสั่งนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบรวมทุกสิ่งอย่างทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสดเครื่องในลูกชิ้นรวมอยู่ในนี้นะครับน้ำซุปนะอยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่าน้ำซุปเขาเนี่ยมีความข้นแบบเจลลี่อ่ะมีความเป็นเจลาตินทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับคนทำอาหารอย่างผมนะการที่จะได้มาซึ่งน้ำซุปที่มีความเข้มข้นแบบเยลลี่เยลลี่เป็นเจลาตินเล็กๆเนี่ยนะมันต้องใช้ระยะเวลาและความพยายามนะครับอ่ะต้องมาดูน้ำซุปกันก่อนนะน้ำซุปเนี่ยนะฮะเป็นน้ำซุป เนื้อตุ๋นที่มีลักษณะเป็นเยลลี่หน่อยๆบอกเลยก๋วยเตี๋ยวความอร่อยไม่ได้อยู่ที่ตัวเส้นเท่านั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่น้ำซุปนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะ น้ำซุปที่นี่แบบ เข้มข้นตั้งแต่ยังไม่ปรุงเอาแบบนี้นะไม่ได้เค็มถ้าใครชอบรสไหนมาเติมได้แต่ความเข้มข้นของเนื้อเนี่ยมันอยู่ในน้ำซุปเล่าก่อนดีกว่าเคล็ดลับความอร่อยที่เราไม่สามารถที่จะทำกินเองได้ที่บ้านเนี่ยมีอยู่อย่างนี้น้ำซุปที่นี่นะครับเขาบอกว่าหม้อนี้เนี่ยที่เห็นข้างหน้าเนี่ยต้มมาสี่สิบปีแล้วสี่สิบปียาวนานขนาดนั้นคืออะไรต้มไปใช้ไปเติมไป ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือว่าทุกๆวันเขาจะเอากระดูกซี่โครงวัวซึ่งเป็นกระดูกซี่โครงที่เขาคัดสรรมาแล้วเอามาต้มเป็นน้ำซุปตัวใหม่น้ำซุปเมื่อคืนนะครับเก็บเอาไว้นะฮะหล่อความร้อนเอาไว้ทั้งคืนเพื่อให้คงคุณภาพของน้ำซุปต่อเนื่องเมื่อต้มน้ำซุปวัวอันใหม่แล้วนะครับน้ำซุปตัวนั้นอ่ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นหม้อเล็กๆเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบสำหรับลวกเส้นใส่ตัวซี่โครงลงไปนู่นนี่นั่นน้ำซุปที่ใส่เนื้อเปื่อยเนี่ยจะเป็นน้ำซุปที่ทำมาแล้วสี่สิบกว่าปีทุกเย็นเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำซุปมาผสมกันแล้วก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆรักษาคุณภาพเขาไว้จนถึงตอนเช้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆบอกทุกคนอย่างนี้ถ้าใครทำน้ำซุปเป็นเนี่ยต้องรู้เลยว่าน้ำซุปเนี่ยถ้าจะให้อร่อยให้หวานให้อูมามิต้องใช้เวลาเคี่ยวใช่ไหมใช้เวลาเคี่ยวอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงยิ่งให้ความอร่อยมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้เวลาเคี่ยวนานๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้จึงสะสมความอร่อยมาตลอด สี่สิบ ปีนะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งไม่มีสาขาที่ไหนเพราะว่าไม่สามารถที่จะก๊อปปี้ความอร่อยเนี้ยไปเป็นสาขาสองสาขาสามสาขาสี่ได้ความอร่อยจะไม่เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าอยากจะลิ้มรสน้ำซุปที่มีความอร่อยต้องมากินที่ร้านนี้นอกจากน้ำซุปที่เป็นตัวเด่นนะครับใครชอบเนื้อตุ๋นแพะตุ๋นร้านนี้บอกเลยนะฮะมีทุกอย่างนี่นะครับเนื้อตุ๋น สุดยอดมีความเด้ง อร่อยมาก นุ่ม แต่ก็ยังเคี้ยวอยู่นะ ไม่ได้เละไปเลยนะ อร่อยอร่อยจริง เนื้อตุ๋นแล้วเชฟน่านเป็นแฟนเส้นหมี่นะครับเพราะฉะนั้นต้องสั่งเส้นหมี่มาที่เนี่ยจะให้ได้ลิ้มรสความอร่อยของเขาอย่างเต็มที่ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำเพราะว่าความอร่อยมันอยู่ที่น้ำซุป อืม อร่อยมาก อืม แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่มาทุกครั้งจะต้อง สั่งก็คือเอ็นแก้วสิ่งนี้คือชอบมากและสิ่งนี้แหละที่ทำให้มันเป็นเจลาตินอยู่ในน้ำซุปของเขา อืม อร่อยมาก สุดยอดมันคือรสชาติที่อธิบายไม่ได้ด้วยเปรี้ยวเค็มหวานเพราะว่ามันคือรสชาติอูมามิที่ได้จากการต้มกระดูกหรือว่าเนื้อสัตว์นานๆเท่านั้นการจะได้รสอูมามิต้องเกิดจากการเคี่ยวเนื้อสัตว์ในเวลานานเพื่อให้รสอูมามิมันค่อยๆออกมาในน้ำซุปเป็นความอร่อยเขาเรียกว่าความนัวที่ไม่ต้องปรุงรสนะครับ อืม อร่อยมากเครื่องใน อืมเนี่ยดูนะอร่อยมาก อืมเวลามากินนะครับแนะนำทุกคนเลยกินน้ำชามหนึ่งใครชอบแห้งกินแห้งชามหนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันเขาจะเหยาะแบบพวกน้ำซุปลงไปเล็กน้อยแล้วก็สั่งกับน้ำเก๊กฮวยมันจะได้บรรยากาศแบบอาหารจีนอ่ะก๋วยเตี๋ยวจีนอ่ะ แล้วก็ ถ้าใครอยากได้จีนหนักเข้าไปอีกแนะนำหล่อฮั่งกล้วยอันนี้เชฟน่านชอบส่วนตัวเนื่องจากว่าเป็นคนเริ่มสูงวัยแล้วหล่อฮั่งกล้วยชุ่มคอเด็กรุ่นใหม่นะแนะนำหล่อฮั่งกล้วยเป็นความหวานจากธรรมชาติอ่ะอร่อย อืม มันจะหวานแบบชุ่มคอชุ่มคอ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเนื้อตุ๋นนะเน้นที่เนื้อตุ๋น ยังมีแพะตุ๋นด้วย แล้วก็มีอาหารที่มันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่ากับข้าวบอกอย่างนี้สมัยก่อนยุคเจ้าของรุ่นแรกอากงเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวส่วนอาม่าเนี่ยถนัดทำกับข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกกันเพื่ออากงอาม่าจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขอาม่านะครับก็จะทำกับข้าวต่างๆซึ่งวันนี้เอาแบบจานเด็ดมาให้บอกเพื่อนๆเลยว่าเชฟน่านสั่งบ่อยๆก็คือข้าวหน้าไก่นั่นเองใครคุ้นเคยกับข้าวหน้าไก่ที่แล้วเนี่ยลองมาดูข้าวหน้าไก่ของวัฒนาพานิชคือไก่มันใหญ่มากอ่ะไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้จะเรียกว่าข้าวหน้าไก่ดีหรือเปล่านะ นี่คือข้าวหน้าไก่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 ใหญ่มากแน่ อ่ะเดี๋ยวเรามากินแพะตุ๋นก่อนแพะตุ๋นยาจีนนะครับอันนี้สำหรับสายกินเนื้อไม่ได้แต่ต้องการลิ้มลองความอร่อยก็มาสั่งแพะตุ๋นได้นะครับนี่โอ้โหชิ้นนี้แบบ สุดยอดมากอ่ะ นี่ชิ้นนี้นะครับใครจะไปทำแพะตุ๋นกินที่บ้านต้องไปกินที่ร้านนะดิ อืม อร่อย นุ่มสู้เนื้อตุ๋นไม่ได้บอกอย่างนี้ แต่ว่าหอมยาจีนรสชาติเข้าเนื้อเรารู้สึกว่าจัดจ้านเลยอ่ะไม่ต้องปรุงไม่จืดเลยอ่ะ และแน่นอน น้ำซุปมีความ เจลลี่เนี่ย เครื่องยาขึ้นเลยเฮ้ย อันนี้หอมนะจริงๆอุตส่าห์มาร้านนี้แล้วอ่ะ เพื่อนๆก็ลองโดนไปหมดเลย นะ เอามาหลายๆคนก็ได้ หรือถ้ามาคนเดียวไวๆเหมือนตอนช่วงกลางวันแบบนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องโดนแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำอ่ะ น้ำซุปเขาดีจริง อืมข้าวหน้าไก่ เจ๊บอกขายดีพยายามจะตักให้ข้าวกับไก่มันสมดุลกันแต่ว่าไม่สามารถเพราะว่าไก่มันชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยนวลๆจริงๆฝีมืออาม่าก็ไม่ธรรมดานะครับกินได้ทุกวัยนะอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำซุปที่อร่อยนะครับและร้านวัฒนาพานิชเนี่ยการันตีน้ำซุปที่สะสมความอร่อยมาตลอด สี่สิบ ปีนะครับการันตีนะด้วยลูกค้าที่นั่งอยู่เต็มร้านนะครับมาต่อเนื่องเลยแล้วก็การันตีด้วยรางวัลต่างๆมิชลินไกด์เอ่ยอะไรเอ่ยเพื่อนๆมาที่ร้านเนี่ยจะได้บรรยากาศเดิมๆความอร่อยนี้นะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าเวลาเรามากินร้านอาหารแบบนี้เราจะเห็นความตั้งใจ ของคนที่ทำที่สะสมความอร่อยเราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะขยายยอดขายเปิดสาขาเพิ่มเนาะเขาต้องการรักษาคุณภาพเพื่อให้คนที่มายังคงความอร่อยตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานให้ความอร่อยมันส่งต่อกันไปได้นะครับ เชฟน่านมากินเนี่ยบอกเลยว่าแนะนำทุกคนนะครับว่าซุปที่นี่เจ๋งจริงๆใครเป็นแฟนเส้นอย่าพลาดนะครับ